สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ อาเนอร์กับการแถลงข่าวความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลก่อนเกมที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันพุธนี้ อัปเดตอาการบาดเจ็บในทีม ตอนนี้คอสตาซิมิกาใกล้ที่จะกลับมาลงสนามได้แล้ว และสามารถฝึกซ้อมกับเราได้แล้วในวันนี้ส่วนอิบูอิบราฮิมาโกนาเต้และคอเนอร์แบรดลีย์ยังไม่ได้ฝึกซ้อมกับเราแต่พวกเขากำลังมีการฟื้นตัวได้ดีเลยทีเดียวกับความฟิตของดิโอโกโชตาเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หลังเกมกับฟูแล่มและเขาไม่ได้ทำการฝึกซ้อมกับเราหลังเกมนั้นด้วย ผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วให้เขาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันแต่เขาจะอยู่ที่มานั่งสำรองและอาจได้รับนาทีในการลงสนามบ้างกับโอกาสของวาตารุเอนโดนั่นคือข้อดีสำหรับผมเกี่ยวกับการแข่งขันคาราบาวคัพ เรายังไม่ได้ส่งผู้เล่นตัวจริงลงสนามมากนัก และเอนโดเองก็ยังไม่ได้ลงเล่นมากเช่นกัน ดังนั้นการลงเล่นในคาราบาวคัพจะช่วยให้เขากลับมามีจังหวะในสนามมากยิ่งขึ้นกับเฟเดริโกเคียซ่าคุณสามารถคาดหวังได้เลยว่าเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นอย่างแน่นอน แต่เขาคงไม่ได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีหรอกนะนี่เป็นเกมที่ผู้เล่นตัวจริงของเราไม่ได้ลงเล่นทั้งหมดเราต้องรักษาสมดุล เขาจะได้ลงเล่นแน่ๆไม่ว่าเขาจะได้ลงเล่นตัวจริงหรือลงเล่นเราต้องตัดสินใจกันในวันนี้กับการถูกแบนข้างสนามในเกมนี้ผมยังสามารถทำสิ่งที่ผมต้องการทำได้ ผมได้รับใบเหลืองซึ่งผมสมควรได้รับ มันเกิดขึ้นหนึ่งในสามใบที่ผมไม่สมควรได้รับและในเกมนี้ผมอาจจะได้รับถึงห้าใบเลยก็ได้กับการเผชิญหน้ากับเซาท์แฮมป์ตันคนที่รับหน้าที่ในการคุมทีมพวกเขามักที่จะใช้ระบบกองหลังสี่คนคุณจะคาดหวังอะไรได้อีกผมคิดว่าผู้เล่นน่าจะรู้สึกสบายใจมากกว่าหากมีผู้เล่นห้าคนในตำแหน่งนั้น แต่นั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมของพวกเขาว่าจะสร้างผลงานได้อย่างไรสำหรับเกมนี้กับไลน์อัพในวันพรุ่งนี้เรามีนักเตะดาวรุ่งไม่กี่คนที่สร้างความประทับใจได้ดีในการฝึกซ้อมของเราเทรนีโอนีได้ลงเล่นไปแล้ว ผมทราบว่าเรามีกองหลังสี่คนที่พร้อมลงเล่นจะเป็นนักเตะจากอะคาเดมีที่จะได้รับโอกาสลงเล่นหรือเป็นนักเตะที่ไม่มีใครคาดคิดก็เป็นไปได้นะและควิวีนเคเลเฮอร์จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้แน่นอน เราโชคดีจริงๆที่ได้ผู้รักษาประตูคนที่สองที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้และแน่นอนว่าเขาจะลงทำหน้าที่ในเกมนี้ สองครั้งที่โมฮัมเหม็ดซาลาเปิดเผยต่อสาธารณะว่าเขาเห็นตัวเองออกจากสโมสรลิเวอร์พูลและเขาเชื่อว่าการจากไปของเขานั้นก็กำลังใกล้เข้ามาแล้วแต่ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าความคิดแบบนั้นได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและเจ้าของทีมลิเวอร์พูลก็ไก่และจะต่อสัญญาและให้โมซาลาอยู่ในทีมต่อไปสถานการณ์พลิกกลับอย่างสิ้นเชิงและตอนนี้ซาลาใกล้จะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลต่อไปอีกฤดูกาลหนึ่งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาตำแหน่งต่างๆได้ขยับเข้าใกล้ความเป็นไปได้ในการจัดทำข้อตกลงอย่างเป็นทางการ รักก่อนสิ้นปีนี้ซาลากับฟานไดดูเหมือนว่าจะต่อสัญญาค่อนข้างแน่แล้วยังคงเหลือเทรนด์ที่ยังคาดเดาไม่ได้เลยนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ ให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเอเย่นของเขาไปแล้วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแหล่งข่าวยืนยันแล้ว ตัวแทนของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้มีการติดต่อกับเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาตามข้อมูลจากแหล่งข่าว ในสเปนเปิดเผยมาสัญญาฉบับใหม่ล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเสนอให้กับเทรนต์เป็นระยะเวลา สี่ ปีจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมตัวเลือกในการขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีคือเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ พร้อมเงินค่าเหนื่อยที่คาดว่าจะได้รับ ฮับมากกว่า สิบแปด ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลเลยทีเดียวแต่จนถึงตอนนี้เทรนต์อาร์โนลด์ยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างแน่ชัดเกี่ยวกับอนาคตของเขาเรอัลมาดริด ยังคงติดต่ออย่างต่อเนื่องเพื่อยืนยันว่าพวกเขากำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอสัญญาในเดือนมกราคมนี้และตอนนี้ข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ของลิเวอร์พูลก็อยู่บนโต๊ะเช่นกันอย่างที่เคยเขียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเทรนต์น่าจะรอดูข้อเสนออย่างเป็นทางการจากเรอัลมาดริดก่อนในเดือนมกราคมนี้แต่ไม่ได้จะย้ายทีมในเดือนนี้นะครับแค่ดูข้อเสนอนี้เฉยๆก่อน จะทำการตัดสินใจว่าจะเอายังไงเกี่ยวกับอนาคตของเขาจากนั้น เป้าหมายหลักของสโมสรลิเวอร์พูลก็คือการพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์จิลฟานไดค์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ให้ได้อย่างน้อยก็สองในสามคนนี้และด้วยเหตุนี้ลิเวอร์พูลจึงต้องทำการยื่นข้อเสนอเงินค่าเหนื่อยในจำนวนมหาศาลที่พวกเขาไม่เคยคำนวณมาก่อน เพื่อให้กับทั้งสามคนนี้พิจารณาในสัญญาฉบับใหม่ที่พวกเขาได้ยื่นให้ไปทั้งหมดแล้ว ในเวลานี้แน่นอนว่าเรอัลมาดริด ยังคงติดตามความคืบหน้าและสถานการณ์ของเทรนต์อาร์โนลด์อย่างใกล้ชิดอยู่จนถึงตอนนี้เช่นกันถ้าสองในสามคนนี้จริงๆก็น่าจะเดาได้ไม่ยากเลยนะครับว่าไม่สามารถต่อสัญญากับใครได้ในที่สุด ลิเวอร์พูลเล็งสองผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเพื่อเอาไว้เป็นตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในกรณีที่เขาไม่ต่อสัญญากับสโมสรในที่สุดออสการ์มินเกซ่าแนวรับอเนกประสงค์ของเซลตาบิโกวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอย่างมากเนื่องจากความสามารถรอบด้านของเขาในการเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรับ โดยมินเกซ่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์แต่ดูเหมือนว่าบาร์เซโลนาสโมสรเก่าของเขาจะได้รับส่วนแบ่งสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถ้าเขาถูกขายออกไปจริงและตัวผู้เล่นเอเย่นจะได้ รับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าตัวของเขาถ้ามีทีมไหนยินดีจ่ายค่าฉีกสัญญาในที่สุดอีกหนึ่งคนก็คือเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาวัย ยี่สิบสี่ ปีของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ที่ได้รับการประเมินเอาไว้สูงมากจากทีมงานของสโมสรลิเวอร์พูลแม้เจ้าตัวจะมีอาร์เซนอลเป็นทีมที่เชียร์แต่ การมีโอกาสย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ก็เป็นอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะปฏิเสธ มันได้เลยและเขาเองก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งคู่เลยสำหรับมินเกซ่าและฟริมปง แต่จริงๆถ้าเทรนต์ตัดสินใจย้ายออกไปอยากให้อาร์เนอร์ลองดันคอเนอร์แบรดลีย์ขึ้นมาเป็นตัวจริงแบบเต็มตัวไปเลยเด็กคนนี้มีของแน่ๆพัฒนาดีๆนี่ไปได้อีกไกลมากจริงๆ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยืนยันอีกครั้งกับความสุขของเขาที่ได้เล่นในทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ในเวลานี้ ผมบอกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเขา อาร์เนอร์ ว่าผมจะต้องสนุกไปกับการเล่นภายใต้การคุมทีมของเขาแน่ๆ เขาเป็นโค้ชที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงมากๆระดับของรายละเอียด และทุกอย่างมันเหมือนกับว่าผมพบว่าตัวเองยิ้มได้ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผมสนุกจริงๆมันเป็นฟุตบอลในระดับที่ลึกซึ้งมากๆ ผมรู้สึกว่าตัวเองจะดีขึ้นเลยนะ ผมพัฒนาขึ้น และเรียนรู้อะไรมากมายในช่วงเวลาสั้นๆ และตอนนี้ผมก็กำลังเรียนรู้อะไรหลายๆ อย่างต่อไป และผมสามารถบอกคุณได้เลยว่าเขาเป็นผู้ชายที่คลั่งไคล้ฟุตบอลมาก และระดับของรายละเอียดนั้นเหลือเชื่อมากจริงๆ ถ้าชอบ และสนุกขนาดนั้น ก็เล่นที่นี่ต่อไปไปที่อื่น นายก็จะเป็นได้แค่นักเตะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเป็นหนึ่งในตัวประกอบของทีมนั้น แต่ที่นี่ นายจะเล่นฟุตบอลในฐานตำนานและทำลายสถิติเรื่อยๆขึ้นไป แม้ว่าจะมีความเชื่อที่ว่าเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันนั้น อาร์เนอร์เตรียมที่จะทำการส่งผู้เล่นชุดผสม โรเตชัน ลงเล่นในเกมนี้และจะมีทั้งดาวรุ่งกับผู้เล่นที่อยู่ในม้านั่งสำรองที่จะได้รับโอกาสในเกมนี้แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่นักเตะในระดับซีเนียร์อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่พ้นโทษแบนสองเกมจากสองรายการกลับคืนสู่ทีมเพื่อทำการยืดเส้นยืดสายด้วยและยังคงรวมไปถึงดิโอโกโชตากับเฟเดริโกเคียซ่าที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้เช่นกันและที่น่าสนใจก็คือเกมนี้เราอาจจะได้เห็นนักเตะดาวรุ่งที่ถูกคาดหวังว่าจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ในอนาคตข้างหน้าอย่างเทรนิโอนีเจเดนแดน เจมส์นอริส อามาราดัลโลที่จะได้รับโอกาสในเกมนี้เหมือนกันนอกจากนี้เราน่าจะได้เห็นวาตารุเอนโดที่จะได้รับโอกาสในเกมนี้เช่นกันนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ